อัพเป็นผู้แทนเต้นอยู่อัพ ตอนนี้ ตอนนี้เป็นบุญน่ะ อันนี้ปื้นเป็นบุญมีปื้นเป็นบุญแอนตาเต้น อีกแป๊บเดียว แล้ว เดี๋ยวไปเตรียมอันนี้อัพ มาตัวตาย ไอ้นอนเป็นปุดอัพนอน นอนเป็นปุดอัพบ๊ายบาย
วันนี้นะคะที่โรงเรียนของน้อง Facebook จัดกิจกรรมนิทรรศการนะคะ ส่งท้ายแล้วนะคะ ต่อไป Facebook ก็จะขึ้นอนุบาลสองแล้วนะคะ ตอนนี้ Facebook ได้จบอนุบาลหนึ่งไปแล้ว แล้วก็คุณครูบอกว่าให้มาร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆเล่นสนุกสนานกันค่ะ ตอนนี้ Facebook กำลังเต้นอยู่นะคะ อยู่เมืองนนท์คิดถึงเมืองชน อยู่เมืองนนท์แล้วคิดถึงเมืองนนท์ ตืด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 
ตืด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 
นี่นะคะ สุดหล่อ สุดหล่อไปเต้นข้างหลังเพื่อนก็เลยแม่ก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่สนุกมากเลยนะครับ สนุกไหมครับ
สนุกอัพ
อืม ตอนนี้
ตื่นเต้นมากอัพ
อืม ตื่นเต้นมากครับ ตอนอยู่บนบนเวทีใช่ไหม
แต่
แต่ก็ Facebook ก็เต้นเต็มที่มากเลย นี่ เพลงสาวเมืองนนท์นะครับ นี่เพื่อนมีเพื่อน Facebook ด้วย อยู่เมืองนนท์คิดถึงเมืองนนท์อยู่เมืองชนคิดถึงเมืองนนท์ตืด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  เฮ้นะคะ โอ้ย เอาสุดท้ายสุดท้ายเอาเตะกันเตะกับเพื่อนพอดี <laughs> แกล้งเพื่อน Facebook ก็ชอบแกล้งเพื่อนครับ นี่ จบแล้วครูบอกว่าค้างไว้ค้างไว้เดี๋ยวคุณแม่จะถ่ายรูป โอ้ยมีแต่คนหล่อๆเลย ใส่แว่นตามีแต่คนหล่อๆอืม ตอนนี้ก็ ถึงเวลาคล้องพวงมาลัยแล้ว นี่สุดหล่อของแม่ ต่อไปก็เป็นกิจกรรมของพี่ๆนะอะ แย่ไปหาแย่ไข่มดแดง โอ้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 ยหมดหมดหมดส้มกัดหมดส้มกัดหมดส้มกัด
บุตร
<laughs> อันนี้กิจกรรมของพี่ไง
เอวบุตรเอว
บุ๊กก็เสร็จแล้ว บุ๊กเต้นเสร็จแล้วครับ ต่อไปก็เป็น
ทำไมมาเอาปุดนั้น
ของห้องต่อไป
อะ
หืม
เอาปุดนั้นเอาแล้ว
หับหับแล้วครับ นี่ตอนนี้เราก็ดูกิจกรรมของพี่ๆเสร็จแล้ว แล้วก็ มาเล่นกับพี่ไข่มุกเพื่อ จะรอพี่ไข่มุกเต้นนี่ ห้องนี้เต้นเสร็จก็จะไปเป็นห้องพี่ไข่มุกแล้ว ตอนนี้ Facebook กำลังไข่พี่ไข่มุกกำลังเตรียมตัว ตอนนี้พี่ไข่มุกของเราก็เต้นแล้วนะคะ อ่ะ พี่ไข่มุกร้องเพลงอะไร จำไม่ได้ จำเพลงไม่ได้แล้ว ตึงจิตชิงติดชิง ติดชิงอย่ามาดิ่งก้องก่อย <laughs> โอ้แม่นเด็กน้อยคอยชักกะเดีย <laughs> ที่จริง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 แหมเขาก็มั่นใจมากเลยนะคะเอาเต้นอาศัยเอวนิดนึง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 อยู่นั่นแล้ว <laughs> พี่ไข่มุก
นี่อีตัว
นี่แล้วก็เต้นเต้นเต้นไปนะคะ โอ้ยเต้นท่าอะไรก็ไม่รู้โอ้ยเด็กน้อยเนาะกำลังน่ารักเลย คุณแม่แต่ละคนก็ถ่ายคลิปให้คนนู้นคนนี้ ถ่ายรูปกิจกรรมลูกเนาะมีความสุขกัน แม่ก็ถ่ายรูป ถ่ายคลิป ให้ลูกไว้ดูตอนโตนะคะ กิจกรรม ส่งท้ายเดี๋ยว พี่ไข่มุกก็จะจบปหนึ่งขึ้นปสองแล้วค่ะ ตอนนี้จบคลิปแล้วให้พวงมาลัยค่ะ นี่นะคะ ระหว่างรอพี่ๆคนอื่นอ้าว เฟซบุ๊ก ก็หวีผมรอเลยครับ
เอาไปเร็ว
นี่ เสร็จแล้วครับนี่พี่ไข่มุกคนสวยก็นั่งรอ
เอาไปเร็วกัน เอาไปเร็วกัน ไป
นี่ใส่แว่นตาสวยไหมคะโอ้ยน่ารักจังเลย
เร็ว
หลงลูกตัวเองละหนึ่ง <laughs>
อ่า
นี่นะคะ เฟซบุ๊ก
ไปนะ
ก็ร้อนมากเลย ร้อนหงุดหงิดนู่นนี่นั่นเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จ นี่พี่ไข่มุกหน้าบุดเลย นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้